การเราเราต้อง win-win
โอ้ขอบคุณมาก
คนเราเราต้อง win-win ใจใจ
คนสั่งกันเต็มเลยอ่ะพี่ดิวใจมาก
ผม
จริงเหรอ
ใจมาก
เฮ้ย
ไซส์ใหญ่เหลือเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบสี่
เอาเหลือที่สี่แล้วจานหนึ่งพัน
เฮ้ย
ดิวบอกก่อนนะกระปุกเนี้ยใช้ได้ห้าเดือนนะครับใหญ่มากครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ
จากเท่าไหร่นะ
จากราคา สี่พัน สี่พันเก้ามันมีแค่ประมาณพันกระปุกพี่กัน
เหลือ
เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ
โอ้
ใช่
ครับ
เอา
อะไรนะ
เจ็ดหมื่นแล้วจะ
เฮ้ยอีก
เหลือสาม
ล้านแล้ว
นิดเดียว
หมื่น
อีกสามหมื่นอีกสามหมื่นทะลุล้าน
ล้านแรกล้านแรกล้านแรก
นี่ตะกร้าแรกนะ
ล้านแรกจะแตกแล้ว
ตะกร้าแรกนะ
อีกสามหมื่นสามครับ
ผมตื่นเต้น หนึ่งล้าน
พี่ดิวใจมากพี่ดิวใจมากทั้งลดราคา
โอ้
ทั้งบริจาคอีกสามหมื่น
ไม่ได้อะไรลดราคาบริจาคอีกหนึ่งแสนบาทครับ
ขอคืนด้วยครับ
โอ
น้องต้องปักตะกร้าครับ
้
จะรอไอแพดนะรอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
หมดเวลายังหมดเวลายัง
โอ้หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วครับ
เอายอดยอดเข้าไปเรื่อยเลยเอฟซีจอมพลังสู้ๆฮะ
เฮ้ยนี่ตะกร้าแรกในชีวิตผมนะ ผมไม่อยากเชื่อเลยอ่ะมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
อุ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
น่าจะไปถึงสองล้านนะพี่เดียว
ไปไหมถึงไหม
ไปสองล้านแน่นอน
พอแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วแ
โอ้พอแล้วเหรอโอ้
อุ้ย
ค่มาหาพี่ดิวไม่ได้คิดว่ามันจะพีคขนาดนี้นะพี่กัน
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
ครับ
ผมผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะขนาดนี้ปักตะกร้ายังไม่เป็นเลย สุดยอดมากเลยอ่ะ
ผมขอบคุณ เอฟ ซี มากครับขอบคุณมากครับผม
เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมากที่รักผม
มีกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่นะครับ
หนึ่งล้านสองแสนแล้วครับผม
หนึ่งล้านสองแสน
โอ้ ล้านสองแสนแล้ว
เอฟ ซี
โอ้
สุดยอดนะขอบคุณมาก
ย อุ้ยแล้วได้ทำบุญด้วย
กราบ กราบนะครับกราบทุกคนนะครับที่แบบว่า กดซื้อครีมนะครับลองเอาไปใช้นะครับที่รักใช้กลางวันนะกลางคืนไม่ต้องทานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นกันแดดผสมบำรุงนะครับเป็นครีมกันแดดผสมบำรุงนะครับที่รักลองเอาไปลอง้ดู
เออ โอ โอ้สุดยอด
พี่กัน
สุด
แล้วนี่เพิ่งหกนาทีเองพี่ดิวเหลือสี่นาทีเลยเพิ่งหก
ยังไม่ถึงสิบจริงเหรอ
เอาเหลือสี่นาทีเหรอ
นาทีเอง
โอ้
เหลือสี่นาทีพี่ดิว
เหลือสี่นาทีเหรอ
พี่สุดยอดเลย
สองล้านแน่นอนสองล้านแน่นอนพี่ดิว
มีไหม ไปถึงไหม
ถึง
ของถึงไหม
ถึง
ถึงไหม
ถึง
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 ถึงไหมมีไหม
ถึงแน่นอน
ไปไหม
มีไหม
ถึงแน่นอน
ทุกคนครีมไข่มุกคนไหนชำระเงินแล้วนะครับ
เอาตอนนี้ยอดเท่าไหร่ครับผม ล้านสามแล้ว
ล้านสาม
อีกสี่นาทีฮะ อีกสี่นาที
มัน มันตื่นเต้นน่ะมันตื่นเต้นจริงๆนะผมบอกให้ใครนั่งตรงเนี้ย มันตื่นเต้นกว่าที่ผมออกไปลงหน้างานอีกอ่ะ มันเหมือนใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่
พี่กันตายแล้วจะไม่ได้นอนที่บ้านพี่กันเลยเหรอ
ตื่นเต้นกับพี่ดิวด้วย
มาดูสิ
ตื่นเต้นกับพี่ดิวด้วยนะ
แล้วข้างหลังหลังบ้านนะทุกคนตอนนี้สถานการณ์คือทุกคนวุ่นเฮกันหมดเลยอ่ะแบบ
ใครอยากได้ครีมไข่มุกนะครับกระปุกใหญ่คุ้มกว่าคนไหนอยากได้กดตะกร้านะครับกดได้เลยนะครับที่รักตัวเนี้ย
นี่คือ
กดเลยฮะกดเลยฮะ
นี่คือไลฟ์แรกของผมนะ
ล้านต้องมา
เปิด
สองล้านเท่าไหร่พี่หนึ่งล้านสี่แสนแล้ว
ล้านสี่โอ้โหไม่อยู่
นี่
สี่แล้วสี่แล้ว
ล้านสี่
ล้านสี่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
แต่ เอฟ ซี พี่กันของจริงแน่นอน
นี่ นี่ เอฟ ซี ผมของแท้นะ
ของจริงแน่นอนไม่ต้องกลัว
พี่กัน ขอบขอบคุณแฟนคลับพี่กันจอมพลังนะจริงๆพี่ดิวธีรพัฒน์ขอบคุณแฟนคลับพี่กันจอมพลังจริงๆนะแฟนคลับ
กดอย่างแน่นอน ตอนแรกนึกว่าซื้อไม่เป็น ตอนแรกนึกว่าแฟนคลับจะซื้อไม่เป็น
ของจริงมาก
ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ได้ร่วมทำบุญกับพี่กันอีกหนึ่งแสนนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
จริงแล้วแฟนคลับกดเป็นนะ
เอฟ ซี ผมนี่ทรงพลังมากใครไปบอกว่า
ล้านสี่แล้วล้านห้าจะล้านห้าแล้วว่า
เอฟ ซี เราเป็นไง โอ้ยแล้วดูวิ่งดิข้างหลัง
ใช่
ฝากครีมไข่มุกด้วย
วิ่งแบบ
นี่ฮะพี่กันถือเลยเท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย
เหลืออีกสามนาทีครับ
เหลืออีกสามนาที
อีกสามนาทีทุกคนสามนาทีสุดท้าย
ขอล้านห้าขอล้านห้าขอล้านห้าได้ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะวิ่งทะลุแบบ
ขอล้านห้าได้ไหมทุกคน
โอ้
ขอล้านห้าได้ไหม
ยดูดิดูตัวเลขดิทุกคน
เออ
ของพอเปล่าพี่ของพอเปล่า
ของพอเปล่าพี่ดิวของพอไหม
เฮ้ย เอฟซี
อู้ เอฟซี เอฟ ซี ซอน
ของแท้มาก
ใครชำระเงินแล้วนะครับขอบคุณมากนะแฟน
ของแท้มาก
อ่า
คลับ
ของแท้
ชำระเงินด้วย
ขอบคุณมาก
มาก
นะครับชำระเงินด้วยนะ
ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณโอ้โหขอบคุณมากเลยอ่ะจะสอง
โอ้ล้านห้า
ขอบคุณมากๆ
ล้านแล้ว
นี่เป็นตะกร้าแรกไลฟ์แรกแล้ววันนี้ยังมีอีกสามสิบเก้านะ
ครับขอบคุณมากๆ อ่า
สามสิบเก้าเจ้าทุกคน
ตอนนี้หลังบ้านน่าจะจองกันบึมแล้วนะพี่กัน
ละโอ้โหอีกสามสิบเก้าเจ้า
ใครใครยังไม่จองอ่ะคิดดีๆ
ล้านห้า
หนึ่งล้านห้าแสนบา
ล้านห้า
ท
ยินดีกับพี่ดิวด้วยฮะ
อ่ะรักพี่กันเนาะกดโอนด้วยนะ
โอ้โห
ไม่
กดโอนด้วยกดโอนด้วย
เฮ้ย ผมตาเหลือกเลยเฮ้ย
โอนด้วย
ตายเลย
เป็นไปได้ไงวะ ขนาดนี้เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่กัน
นี่รายแรกนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยนะพี่นะ
พี่กัน
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ดิวจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ชำระแล้วชำระแล้ว
โอ้พี่ดิวจะร้องไห้
ผม
ชำระแล้วชำระ
เลยพี่ดิว
อุ้ยพี่กันขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
นี่ นี่นี่เป็น รางวัลที่รักกันคนคนนี้ดีกับผมในวันที่มีปัญหาเขากล้าที่จะออกตัวออก
ดิวอ่ะเห็นพี่กันสัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วพี่กันบอกว่ายกตัวอย่างน้องดิวธีรพัฒน์ดิวเห็นพูดกับนักข่าวอยู่แล้วดิวก็แบบว่าแค่ดิวโพสอ่ะดิวก็รู้สึกมีความสุขนะแต่ดิวพอดิวได้มาหาพี่กันแล้วพี่กันแบบถ้าสะดวกมาก็มานะดิวแบบ
ออก อืม อืม อืมอืม อืม
ดิวอ่ะไม่คิดว่าดิวจะไปได้เป็นตรงนี้ด้วยคนแรกที่ได้มาในไลฟ์อะไรเงี้ยเพราะดิวก็รอ้ได้ตอนที่ดิวไปไลฟ์กับเจนนี่ดิวก็รอได้อย่างเงี้ยครับพี่กันขอบคุณมากเลย
โอ อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากเหลือกี่นาทีมา
กี่นาทีแล้วพี่
ดู อุ้ยดับดับไปดับไป
อุ้ย
ดับไป
แค่นี้ทุกคน
แต่ตอนนี้ยอดหนึ่งล้านกับอีกจะหกแล้วจะหกแล้ว
เท่าไหร่นะพี่
โอ้โห
จะหกแล้วจะหกแล้วหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น
นี่ นี่
อีกหนึ่งนาที
นี่ตะกร้า
อีกหนึ่งนาที
เอ๊ะหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้าย
อีกหนึ่งนาที
ถึงอยู่แล้วพี่ถึงอยู่แล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ขอล้านหกได้ไหมทุกคน
ล้านหกไหม
หนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วฮะโอ้โห
โอ้
เอาแล้วนะฮะ
ผมขอบคุณนะทุกคน เอฟ ซี ผมขอบคุณมาก
คู่นี้เขาดวงสมพงษ์กันนะ
ไม่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า
ก็คนทำดีทั้งคู่อ่ะพี่
ผมขนาดนี้นะ จากใจเลยจะจะคือวันเนี้ยไม่เคยปักตะกร้าแล้วตะกร้าแรกผมเนี่ยออกมาถึงล้านหกถล่มขนาดนี้
โอ้ย
โอ้โห
ตอนแรกเขากังวลด้วยว่าจะถึงแสนหรือเปล่า
ผม จริงตอนแรกผมคิดในใจจะผิดหวังไหมเนี่ยจะทำให้เขาไอ้นี่ไหมเนี่ย
เชื่อไหมพี่การตอนแรกดิวตีว่าเออสักสักห้าแสนสามแสนอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะสำหรับดิวอะที่ดิวมาเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกระแสที่แบบเพราะว่าพี่กันก็แบบ
จริงเหรอ
อีกสิบวิ
อ๋อ
สิบ
สุดท้าย
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่ สองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ
จบฮะ
ขอบคุณ
ยอดวันนี้ครับพี่การอ่ะยอดของพี่ดิวครับพี่
ตะกร้า ผมทุกคน
ยังไหลไม่หยุดยังไหลไม่หยุด
ยังไหลยังไม่ยังยังไม่หยุด delay อยู่ delay อยู่
ยังไหลไม่หยุด
ยังยัง delay อยู่ ยัง delay อยู่
เอาละหยุดแล้วพี่หยุดแล้วเอ้ยยัง
โอเคแล้วพี่กัน
ไหลไหลให้ไปถึงสักล้าน
ไหลอยู่ไหลอยู่
โอเคแล้วครับน้องๆ
เจ็ดได้ไหม
ไหลอยู่ไหลอยู่
โอเคแล้ว
ไหลอยู่เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูว่ามันเท่าไหร่
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยยังมีคนอื่นอีกสามสิบเก้าเจ้าที่มารออยู่นะ
อ่า
ยังไหลอยู่เลยตอนเนี้ย
แต่ต้องบอกว่าสามสิบเก้าเจ้าที่รอนี่คือสุดแน่นอนไม่ต้องกลัวครับสุดแน่นอน
สุด เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นใครอ่ะพี่ดิวเมื่อกี้เราเห็นใครโผล่มา
เห็นเห็นพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตหมูคุณชายหมูกรอบ
พี่อาร์ตมา
อ่า
อ่าพี่อาร์ตมา
ใช่
แน่นอนสุดแน่นอน
โอ้ โหนี่หยุดยังหรือมีอีก
โอเคแล้ว
โอเคอ่า
โอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกว่าโอเคแล้วอ่ะโอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกขอเลย
มา โอ้ยยังไหลอยู่อีกยังไหลอีก
ขอ
โอเคอ่ะ
อ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
วันนี้นะครับ
ครีมไข่มุกนะครับ
ตะกร้าแรก ตะกร้าแรกของครีมไข่มุกของคุณดิว
ครับ
นะครับ
ปิดไปได้
หนึ่ง อ่ะหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท